กินส้ม ส้ม ได้กินกับน้ำลายออกแล้ว
เดียวแล้วก็
ฟองหั่นละพอดีก็ยังเนาะ ลูกสาวกับแม่ไปใส่
มันดี
ฟังรู้เรื่องอยู่พูด
อยู่กับคนเนาะ
โอ้ หัวหอมทับคอเลย
มันสิด่ามึง
ใส่ข้าวคั่ว ไปกินกับบักม่วง
เขาต้อยไปด่าเขาข้างนอกกินก่อนเขา
กาอย่างนั้น
ฮะ พอแล้ว พอแล้ว แซ่บแล้ว เหนียวๆ กันแล้ว
อืม
ตักปลาร้าคนซะอีกคน ตักปลาร้าในถ้วยนะคนซะอีก มันก็บ่เผ็ดมันบ่เผ็ดแล้วนะ
แม่น ตักปลาร้าใส่มันจั่งสิหอม น้ำพริกปลาร้า
แซ่บ
หอมแดง หัวหอมซอยใส่ แซ่บ น้ำพริกใส่ข้าวคั่ว
ก็แซ่บปะเนี่ย
แซ่บเนาะ
ยิ้มจะกล้องมาแบบ อร่อยมากค่ะ
กินส้มคอตั้งแต่หนาวมันเนี่ยเพิ่งกินส้มคอ
อากาศเย็นได้กินส้ม อันนี้
งานนะกินน้ำส้ม
แดดออกแล้วกินส้มมะม่วง
อันต่ำทุ่ม
มาเยอะ
กูมาขามป้อมวะ
ต้องตรงเวลาดิ
พ่อพ่อ
สิเป็นอย่างตรงเวลา
พ่อคนน้อยนะทุกเพลงก่อน
กินส้มมะม่วง
ฮับตาน่ะ
พระตู้บ่ฮอ
โอ้ยรอเชิญ
ยัง
ทางทางนี้
ร้อนนะกระเพงมดแดง
ผักขี้เหล็กรอบคนน้อยนะเพิ่งมาตะแดง นี่คือนั่นเพิ่น
แซ่บ
เจียวเปียก
น้ำพริกใส่ข้าวคั่ว
ก็แซ่บปะเนี่ย
แซ่บเนาะ
ต้มผัก
แล้ว